ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะกินไหม กินไหม โอ้อ้วน เร็ว นั่งกินดีๆ
มาใกล้ๆก่อน กลัวอะไรวะ มันกลัว
เอ็นดูอ่ะ สงสารอะ
ฉันไม่เคย มันจำไม่ได้สมัยก่อนมันยังเล่นด้วยอยู่เลยให้อุ้มเลย
นั่งกินเรียบร้อยเลยนะ คุณรู้สึกไงบ้างอะที่คุณต้องให้อาหารเป็นตัวล่อน้องแมว น้องแมวถึงจะมา
และเหี่ยใจ
เกณฑ์รูปมันได้ปะเราอย่างเงี้ย
เดี๋ยวลอง อะไรก็ได้ตอนนี้ยอมขอให้ได้กินก่อน
มองแม่ด้วยนะ ต้องหันมามองแม่ด้วยนะหนึ่งช็อต แม่กินได้ใช่ไหม ขออีกนิดนึงได้ไหม
ดูที่จะหนี จะกลัวอะไรแล้ว หนีจ้า
อ่ะ คุณจะเอาแต่แม่แม่ไม่ได้นะคะ ได้นะ ไม่ได้ลูก พี่เขาไม่ดียังไงอะลูกหามานะ